Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์วันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวยามค่ำฮะนำมาเสนอกันก็เรียกว่าเป็นประเด็นข่าวฮอตเลยทีเดียวฮะ หลังจากที่ประเทศไทยนั้นได้มีการประกาศระงับปฏิญญาสันติภาพไทยและกัมพูชา เกิดขึ้นฮะเมื่อวานนี้ วันนี้ท่านผู้ชมประธานอาเซียนฮะก็คือทางด้านนายอันวาอับบาฮิมฮะ ผู้นำของมาเลเซียเนี่ยก็เรียกว่านั่งไม่ติดฮะ ก็เลยได้มีการมอบหมายให้พลเอกนิซัมจัฟฟา ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของ มาเลเซียเนี่ย มีการเข้ามาเจรจากับไทย ก็คือต้องการจะให้ ไทยกับกัมพูชาเนี่ยควรจะมีการเข้ามาทบทวนนะอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้นายอันวาเนี่ยนะครับก็ได้มีการกล่าวในช่วงการตอบคำถามว่าเขาเนี่ยได้มีการติดต่อประสานงานกับอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยหลายคนอย่างต่อเนื่องนะ ตั้งแต่นายเศรษฐาทวีสิน นางสาวแพทองธารชินวัตรแล้วก็ทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน จนนำไปสู่การลงนามในปฏิญญาดังกล่าวซึ่งก็จะมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำแห่งสหรัฐ เป็นสักขีพยานระหว่างการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน ครั้งที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาทีนี้ทางด้านนายอันวาก็ได้มีการอธิบายว่าการตัดสินใจของนายอนุทินนั้นในการที่จะมาระงับการดำเนินการตามข้อตกลงดังกล่าวมันก็เกิดขึ้นฮะหลังจากที่มีรายงานว่า ทหารไทยได้มีการเข้าไปเหยียบฮะเรื่องของทุ่น PMN สอง ทำให้ทหารไทยเนี่ยนะครับต้องได้รับผลกระทบ ต่อร่างกายสี่นาย ประเด็นนี้มันก็เลยถูกหยิบยกขึ้นมาฮะ ที่เกี่ยวข้องกับเหตุเรื่องของทุ่นนี่แหละในพื้นที่ ที่มีความเชื่อมั่นกันว่าทุ่นดังกล่าวนั้นมันมีความเกี่ยวข้องกับ กรณีที่ฐานกัมพูชาครับมุดลวดหนามเข้ามา ซึ่งทางด้านนายอันวาก็กล่าวดังนั้น นายอนุทินจึงกล่าวว่าตราบใดฮะที่ยังเรื่องนั้นเนี่ยยังไม่ได้รับการแก้ไขเราก็จะชะลอการอนุมัติไว้ก่อน แต่ท่านก็ไม่ได้ตอบโต้นะที่เกี่ยวข้องกับมาตรการโจมตีกัมพูชา ทีนี้นายอันวาเนี่ยนะครับก็ยังมีการระบุว่าณขณะนี้ครับเขาเนี่ยก็เลย ต้องส่งตัวแทนนะก็คือผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาเลเซีย มีการเข้ามาเจรจาต่อโดยกล่าวว่าข้อตกลงเดิมฮะก็คือการถอนกำลังออกจากชายแดนและการแก้ไขปัญหาเหตุเรื่องของทุ่นระเบิดฮะซึ่งก็อยู่ระหว่างการดำเนินการทีนี้ทางด้านนายอันวาเนี่ยนะครับก็ยังมีการเน้นย้ำว่าแน่นอนครับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นล่าสุดเนี่ย ย่อมทำให้คนไทยมีความโกรธเคืองและเกิดคำถามว่า ข้อตกลงนี้มันถูกละเมิดแล้วหรือไม่ แต่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีไทยครับไม่ได้มีการตั้งคำถามถึงความรับผิดชอบหรือบทบาทของเรา แล้วก็มีการกล่าวเสริมว่า ไทยนั้นได้มีการเรียกร้องให้กัมพูชาปฏิบัติตามเงื่อนไข และข้อตกลงอย่างครบถ้วน ทีนี้ทางด้านนายอันวาก็ได้มีการตอบฮะทางด้านสส พี เอ็น ที่มีรายงานข่าวทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับการนำเสนอคำวิจารณ์ต่อปฏิญญาสันติภาพไทยจากกัมพูชา จากทางด้านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ ก็เป็นอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ททบห้า โดยมีรายงานว่าพลเอกรังสีกล่าวหาว่าทางด้านนายอันวาครับมาก่อความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจต่อประเทศไทยผ่านปฏิญญาสันติภาพไทยและกัมพูชา โดยอ้างว่าปฏิญญาดังกล่าวนั้นเป็นการเปิดโอกาสให้มหาอำนาจนะฮะมีการเข้ามาแทรกแซงเศรษฐกิจไทย ทางด้านนายอันวาได้มีการปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว โดยกล่าวว่าแม้ว่าจะมีผู้วิจารณ์นะทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ แต่ว่าชาวมาเลเซียส่วนใหญ่ครับก็มีการสวดภาวนาเพื่อให้เกิดสันติภาพ ทางด้านนายอันวาจึงได้มีการกล่าวว่าการโต้เถียงเพื่อแสดงว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยล้มเหลวเป็นเรื่องที่สนุกหรือ ต้องการให้ข้อตกลงมันล้มเหลวเนี่ยเพียงเพื่อการพิสูจน์ว่า นายกรัฐมนตรีของมาเลเซียเนี่ยล้มเหลว ไม่เอาหน่าผมเนี่ยก็ขอเลือกสวดภาวนาเพื่อสันติภาพดีกว่า เพราะหากว่ามันเกิดขัดแย้งกันขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเราด้วย ส่วนเรื่องที่พลเอกรังสีครับแสดงความไม่เห็นด้วยเนี่ยผมก็ไม่ได้มีปัญหาต่อเรื่องนั้น ไม่ว่าเขาจะเชื่อถือหรือไม่ก็ตามก็ไม่สำคัญ หลายคนในกัมพูชาเนี่ยก็มองว่าไทยฮะเป็นผู้รุกราน ขณะที่หลายคนในไทยก็คิดว่ากัมพูชาละเมิดหลักการ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมฮะเราเนี่ยจึงได้มีการเข้ามาไกล่เกลี่ย อันวาได้มีการกล่าวย้ำถึงจุดยืนของมาเลเซียในฐานะผู้ไกล่เกลี่ยในกระบวนการนี้ท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นทางด้านของนายอันวาฮะซึ่งบอกด้วยว่าคนไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ฮะคือมันเป็นเรื่องระหว่างไทยและกัมพูชาเนี่ยจะต้องมีการก็ไปจัดการกันเองก่อนนะ โดยเฉพาะขาที่เจ็ดเนี่ย ยังไม่มีอารมณ์ฮะที่จะนำเอาคนกลางเนี่ยมามีส่วนเอี่ยวฮะ ขอให้มันมีการตัดสินใจจากฝ่ายไทยนะครับ และฝ่ายไทยเนี่ยควรจะมีมาตรการอะไรตอบโต้กลับไปบ้าง เพราะฉะนั้นอารมณ์ของคนไทยก็เลยมองว่าไม่อยากให้คนที่สามนะท่านผู้ชมเข้ามายุ่งต่อเรื่องนี้ครับ หรือถ้าเรียกเป็นภาษาชาวบ้านก็คือว่า ยังไม่อยากกินมันแล้วก็ยังไม่ได้อยากกินเผือกในช่วงเวลานี้ เพราะฉะนั้นครับนายอันวาเนี่ยอย่าได้เข้ามาในประเด็นนี้มันจะดีกว่า นี่ก็เป็นมุมมองนะของคนไทยหลายคนนะที่คิดแบบนี้